ซึ่งทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นก็เร่งซ่อมและเก็บกู้เสาไฟฟ้าที่ถูกพายุฤดูร้อนพัดหักโค่นจำนวน 60 ต้น ม
คูรับ
ลค่าเสียหายกว่า 8 ล้านบาท คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้ค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายซ่อมบำรุงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นกำลังเร่งเก็บกู้ซากเสาไฟฟ้าแรงสูงจำนวน 60 ต้น
ครับ
ที่หักโค่นกีดขวางถนนไม่สามารถสัญจรได้บริเวณริมถนนทางหลวงสายอำเภอเชียงยืนจังหวัดขอนแก่น
ครับ
เป็นระยะทางยาวกว่า 10 กิโลเมตร หลังเกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่มขอนแก่นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ส่งผลทำให้พื้นที่ตำบลโคกศรีตำบลบึงเนียมตำบลพระลับเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง
ครับ
ด้านนายชูชัยสุขแสนเจริญผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นก็กล่าวว่าหลังเกิดเหตุดังกล่าวได้ทำการต่อไฟฟ้าจากฝั่งตรงข้าม
ครับ
ของเสาไฟฟ้าที่หักโค่นเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับบ้านเรือนประชาชนได้ใช้ไฟฟ้าเป็นการชั่วคราวแล้ว
ครับ
เหลือเพียงโรงงานจำนวน 5 แห่งซึ่งเป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ที่ยังไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้และได้มีการเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการแล้วถึงปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้ได้เก็บกู้เสาไฟฟ้าที่ล้มกีดขวางถนนแล้ว 80% ซึ่งคาดว่าภายในวันนี้สามารถเปิดเส้นทางการจราจรได้ตามปกติจากนั้นจะนำเสาไฟฟ้าต้นใหม่มาติดตั้งแทนเสาเดิมที่ล้มเสียหายและคาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ
ครับ
2-3 วันทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติส่วนมูลค่าความเสียหายจะอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านบาทค่ะ
ครับ
ช่วงนี้มีเสียงสัมภาษณ์จากนายชูชัยสุขแสนเจริญผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ
คือว่าเมื่อคืนนี้ประมาณ2 ทุ่มกว่านะครับพายุหมุนพัดทำให้เสาล้มประมาณ60ต้นนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทหารตำรวจนะมาปิดถนนให้กับพวกเทศบาลอบตนะฮะ ทางเราก็เคลียร์เมื่อคืนนี้ประมาณถึงตี 3ตี 4นะฮะแล้ววันนี้ก็ เราขอทีมงานข้างเคียงแถวชุมแพบ้านไผ่แข้งอุดรข้างเคียงมาช่วย วันนี้กะว่าจะ เก็บพวกเสาอะไรออกจากถนนให้หมดนะฮะ ส่วนในการจ่ายไฟนี่เฉพาะกลุ่มมีอยู่กลุ่มที่เดียวผู้ใช้ไฟรายใหญ่ 4-5 รายกับ ตรงนู้นนิดเดียวที่ยังไม่มีไฟใช้นะครับ ก็ คาดว่าวันนี้จะเคลียร์ ออกจากถนนให้หมดนะฮะแล้ว ก็พรุ่งนี้น่าจะจ่ายไฟได้หมดนะครับ
ความเสียหายตรงนี้นี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมา ณ 6-7 ล้านครับ ครับเพราะเสาหักหมดแล้วต้องเอาเสาใหม่มาเปลี่ยน
ค่ะหลังจากที่เคลียร์วันนี้แล้วนี่จะทำให้มันเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ไฟได้นี่ประมาณกี่วันอะ
ประมาณ วันนี้วันประมาณ2-3 วันนะ แต่ส่วนมากผลกระทบกับการใช้ไฟนี่มีอยู่กลุ่มเดียวนิดเดียวเพราะว่า ทางเราได้แบ่งจ่ายไฟให้หมดแล้วฝั่งตรงนู้นก็ มีไฟใช้หมดแล้ว
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 2 ทุ่มคืนวานนี้นะคะได้เกิดพายุฝนตกลงมาในหลายอำเภอของจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับมีลมพายุพัดแรงในหลายพื้นที่โดยเฉพาะตั้งแต่หมู่บ้านโคกศรีบ้านท่าหินตำบลโคกศรีไปจนถึงตำบลพระลับอำเภอเมืองเป็นระยะทางกว่า
ครับ ครับ
10 กิโลเมตรโดยเริ่มจากหมู่บ้านท่าหินตำบลโคกศรีไปจนถึงสะพานถนนเลี่ยงเมืองบ้านดอนคู่ตำบลบึงเนียมทำให้ประชาชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณนั้นรวม 3 ตำบลไม่มีไฟฟ้าใช้ประกอบด้วยตำบลโคกศรีตำบลบึงเนียมและตำบลพระลับบางส่วนแรงลมได้พัดเสาไฟฟ้าแรงสูงของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ตั้งเรียงรายอยู่ตามถนนหนทางหลวงนะคะสายอำเภอเชียงยืนขอนแก่นในหักโค่นลงมากีดขวางถนนไม่สามารถสัญจรได้และก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรค่ะ
ครับ
เป็นภาพที่น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าขับรถมาในช่วงกลางคืนแล้วไม่ทันได้สังเกตนี่อาจจะเกิดอุบัติเหตุกันได้นะ
แหม อ่าฮะ ก็เมื่อคืนก็ยังลุ้นอยู่เพราะว่าล้มลงมานี่คือ60ต้นเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ดูจากสภาพเสาแล้วคือล้มน่าจะล้มมาแรงมากนะคือไม่สามารถที่จะใช้งานได้เลยในบางต้นนะฮะ
อืม อืม
แล้วคิดดูว่าเมื่อคืนนี้ฝนพายุลมแรงขนาดนี้นี่คนที่สัญจรไปมาในช่วงระหว่างเวลานั้นน่ะนะฮะ
ค่ะ
ดีนะที่ไม่มีเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ถ้าเกิดว่าฝนตกนะคะแล้วก็ไม่ชำนาญเส้นทางจริงๆก็แนะนำว่าให้จอดพักรถก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าอย่าเพิ่งขับต่อไปเลยเพราะว่าอันตราย
อ่า ใช่ ครับ ครับ ครับ
บางทีอาจจะไม่ใช่เสาไฟแต่ว่าเป็นต้นไม้ข้างทางที่หักโค่นลงมาเนี่ย
อ่า ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะล้มได้นะคะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าในช่วง 2-3 วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักกว่าปกตินี่เรามาทำงานในวันนี้ก็มีฝนตกเช่นเดียวกัน
ใช่นะฮะคุณนี้มาพร้อมฝนเลยนะนะฮะ
น้ำท่วมด้วยหลายพื้นที่นะคะ
ฮะ อืม จริงๆก็อยากจะบอกว่าเวลาพบเห็นเสาไฟฟ้าล้มอย่างเงี้ยนะอันดับแรกเลยคืออยู่ให้ห่างนะครับเพราะว่าสองเลยก็คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบริเวณโดยรอบนั้นจะเกิดไฟฟ้ากระแสไฟฟ้ารั่วหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเคยเกิดเหตุพายุนะเสาไฟฟ้าล้มไปแล้วเนี่ย 150 ต้นเมื่อปี
อืม ฮะ
2545 นะคะ
ครับ
น่ากลัวน่ากลัว
สังเกตจากสภาพโดยรอบแล้วก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะ
ค่ะ
เหมาะอย่างยิ่งเลยกับกระแสลมที่ช่วงนี้เวลาที่เกิดพายุนะลมแรงลมกรรโชกแรงก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะฮะ เพราะว่าสังเกตด้านรอบนี้คือจะไม่มีตึกมีอะไรเลยนะ
ค่ะ อืม
ฮะเป็นทุ่งนาโล่งๆนะ
ค่ะอ่ะยังไงบ้านเรือนราษฎรนะคะในช่วงนี้อาจจะต้องมีการตรวจเช็คกันให้ดีนะพวกหลังคาพวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืมใช่นะฮะ
ต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็รวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆป้ายโฆษณาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยรวมไปถึงในช่วงนี้รถราก็ต้องมีการตรวจเช็คให้ดีนะคะที่ปัดน้ำฝนนะคะหรือว่าจะเป็นพวก
ครับ ครับ อ่า
เบรกใช่ไหม
ระบบเบรกนะฮะใช้งานได้ดีหรือเปล่ายางเอ่ยนะครับ
ยาง ค่ะ
ยางอยู่ล้ออยู่ครบนะแต่ดอกยางไม่ครบเนี่ยนะฮะก็น่าเป็นห่วงนะ
อืม